ว่าคันนี้เป็นตัว Avantgarde Package นะครับผมตัวกันชนหน้ากันชนหลังจะเป็น Avantgarde มาทั้งหมดเลย ไฟท้ายเป็นแบบใหม่เรียบร้อยแล้วไม่มีบั้งแล้วนะครับ ปกติพวก C Class เนี่ยก็จะมีบั้งหนึ่งยังพับเบาะหลังได้เหมือนเดิม พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากๆนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล common rail turbocharged intercooler ด้วยนะครับ ขนาด 2.0 ลิตร ทีเด็ดของเขาที่ผมบอกไว้เลขไมล์ 18,672 กิโลเมตร โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด Bentley Flying Spur ปี 2000 วัยรุ่นดูไบมาแล้วครับ วันนี้นำเสนอกับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทริปเอ็มครับ ยินดีต้อนรับ
สีขาวเบาะสีแดงค่ะ
รถ BMW 5 สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทริปเอ็มครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอิสระ used car ห่างหายกันไปนานไม่ได้ลงมาหลายวันมากๆ วันนี้กลับมาพร้อมกับรถยอดนิยม และสวยงามมากๆ อีกหนึ่งคันมาให้กับท่านผู้ชมได้เลือกชมกันนะครับผม ซึ่งที่ผมเคยลงไปกับ BMW 520D ตัวนั้นได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมากๆ วันนี้ก็เลยมีเครื่องยนต์ดีเซลอีกหนึ่งคัน มาให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้คือ Mercedes-Benz C220D รหัสตัวถังเป็น W206 ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกันเครื่องยนต์ดีเซลสวยๆ ใสๆ ปี 2022 นะคันนี้ ใหม่มากๆ ให้ดูตะเข็บนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail turbocharged intercooler ด้วยนะครับ ขนาด 2.0 ลิตร และแรงม้าถึง 200 แรงม้าเลย และก็เกียร์จับคู่ด้วยเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ หรือ 9G Tronic นะครับ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นตัว Avantgarde Package นะครับผม ตัวกันชนหน้ากันชนหลังจะเป็น Avantgarde มาทั้งหมดเลย ล้อเป็น Avantgarde นะ รถออกปี 2022 นะครับ ก็ยังได้ยางปี 2022 ยางเดิมติดรถมาขนาด 225 45 R18 ดอกยางยังเหลือเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยว ตัวเลขไมล์เซอร์ไพรส์มากๆ เดี๋ยวบอกกันท้ายคลิปเลยนะครับผม สีสันของรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีการทำอะไรเลยนะ รับเข้ามาแบบไหนก็ไปแบบนั้นเลย สีเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยดูดิ นะครับผมวนมาด้านท้ายนิดนึง ต้องบอกว่าด้านท้ายของตัวนี้เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟท้ายเป็นแบบใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีบั้งแล้วนะครับ ปกติพวก C Class เนี่ยก็จะมีบั้งหนึ่งใช่ไหม E Class 2 บั้ง S Class 3 บั้งว่ากันไป แต่ตัวนี้ไม่มีบั้งแล้วนะครับ เป็นไฟท้าย Full LED มาให้แบบนี้เลยนะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้ทั้ง 6 จุดเลย แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้ามีเตะเปิดมาให้ด้วยนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างกันเลยนะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพอมันเป็น C-Class ของตัวเก่าอ่ะก็จะมีพับ เบาะด้านหลังได้จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่พับตอนนี้ไม่มีแล้วมาอยู่ข้างนี้แล้วเห็นนะ ฮะมีทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับยังพับเบาะหลังได้เหมือนเดิมพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากๆนะครับผมเดี๋ยวดูดิในนี้เขามีอะไรมาให้ไหม ยางอะไหล่ไม่มีเหมือนเดิมนะครับตะแกรงใส่ไข่ยังมีมา มีตะแกรงใส่ไข่มาให้ด้วยนะครับรถเบนซ์นะแล้วก็ฝาท้ายอย่างที่บอกไปเป็นไฟฟ้านะกล้องถอยหลังมีมาให้แต่ยังไม่มีกล้อง360องศาเพราะว่าคันนี้ยังไม่ใช่ AMG นะครับผมมาเริ่มต้นดูที่เบาะหลังก่อนภายในผมจะบอกว่าเบาะตัวนี้ตึงเปรี้ยมากๆนะครับผมเบาะหลังเหมือนกับไม่เคยนั่งมาก่อนเลยและ ใหม่สดมากๆนะสำหรับตัวเบาะหลังดูดิการเดินตะเข็บของเขายังตึง fitment ของตัวรถยังเปี้ยอยู่เลยนะครับผมมีที่ดึง เท้าแขน มาให้ในสไตล์ของซีดานจ๋าๆแบบนี้นะครับ C-Class เขาทำมาได้ลงตัวมากๆแล้วก็คันนี้ถือว่าน่าใช้มากๆเลยพอมาดู ด้านในพวงมาลัยเขาเป็นตัวใหม่แล้วเห็นไหมพวงมาลัยเป็นแฉกแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว multifunction ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับควบคุมพวงมาลัยควบคุม cruise control มีมาให้แล้วก็ Paddle Shift ที่พวงมาลัยมีมาให้แล้วก็หน้าจอกลางเบอร์เริ่มเทิมมากๆครับหน้าจอ 11.9 นิ้วมาให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวจอมาตรวัดแบบใหม่แล้วก็ใหญ่เบอร์เริ่มเทิมมาแบบนี้เลย เบาะปรับไฟฟ้า memory หลายตำแหน่งกันเลยทีเดียว แต่ว่าที่สำคัญเราเข้ามาดูภายในแล้วเราจะไม่ดูตัวนี้ไม่ได้เลย ทีเด็ดของเขาที่ผมบอกไว้เลขไมล์ 18,672 กิโลเมตรโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไมล์น้อยมากๆครับสำหรับคันนี้และทีเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ warranty เหลือโธ่ warranty เหลือถึงปีหน้านะครับแล้วก็ เดือนพฤษเอ้ยไม่ใช่พฤศจิกาเดือนธันวาเดือน12ใช่ไหมธันวาเดือนธันวาปีหน้า2568นะครับผม warranty ยังเหลืออีก1ปีเต็มๆเลย และเป็นยังไงกันบ้างครับพาไปดูตัวรถรอบคันกันมาแล้วถือว่าคันนี้น่าใช้มากๆเลยกับ Mercedes-Benz C220d รหัสตัวถัง W206 ปี 2022 นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 18,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นและ warranty ยังเหลือถึงปีหน้ากันเลยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นป้ายแดงนะราคาอยู่ที่2ล้านปลายๆวันนี้พอเป็นมือ2แล้วทริปเอ็มเสนอขายอยู่เพียง 2,159,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆและ warranty ก็เหลืออีกปีหนึ่งเต็มๆนะครับใครหาอยู่อย่าลืมติดต่อมาได้เลย 557666 เดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะครับผม ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปด้วย แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันเลยนะครับผม วันนี้ฝากไว้ก่อนกับ C220d คันนี้รถสวยมากๆเลยครับ